มาอยู่กับ deck หนึ่งห้าเจ็ดแปด นะ deck ของ Snake Eye มาดูว่าข้างในจะให้อะไรมาบ้าง โอเค ตัวแรกก็มาเลยกับ Link สี่ ตัวของ Apollousa Alternative Art นะ ใบนี้ อ่ะ แล้วก็เป็น Charmer ไฟ อ่ะ มีสไลด์วูฟมาให้ด้วย อ่ะ แล้วก็ตัวตัวของ เอ่อ ชิกาบาเนะนะ ตัวท่าไฟลิงสาม อ่ะ แล้วก็มีลิงคูริโบให้ตัวหนึ่ง โอเค แล้วก็มากับ ไอ พี Masquerena Alternative Art ด้วย ร่างขี่มอเตอร์ไซค์นะ อ่ะ มีชาร์เมอร์มืดมาให้ด้วย อ่ะ แล้วก็ตัวของปาวานธาตุไฟนะ แรงสี่ ไอ้ลิงสี่ อ่ะ ต่อไปก็เป็นตัวของเฟมเบล Snake Eye อ่ะ อันนี้ก็เป็น Snake Eye Diabellstar นะ อ่ะ อันนี้ก็คือ Diabellstar The Witch นะ อ่ะ สามัญหลายๆคนตอนนี้ อ่ะ อันนี้ก็มาเป็นตัวของ Snake Eye เออ จำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> ตัวหนึ่งดาวตัวเปิดนะ อันนี้เป็น Snake Eye Burst อ่ะ อันนี้ก็เป็น Diabellze of the Original Keeper นะ อ่ะ มากับ Snake Eye Oak ไปต่อไป แล้วก็มี Snake Eye Ash ด้วย อ่ะ มี Ash Blossom เนอะ หรืออุระระของเรานั่นเอง อ่ะ มีตัวของ เอ่อ จำชื่อมันไม่ได้ละ แต่ว่าสั่งเวยเมื่อมอนใช้เอฟเฟกต์อะ เป็นสามัญเหมือนกัน อ่ะ มีสามัญอย่าง Effect Veiler มาให้ด้วย แล้วก็มีสามัญอย่าง Dorlock Bird อ่ะ ใบนี้ก็ซินฟูนะ ซินฟู ซินฟู spoil การ์ดของแก๊ง Snake Eye เขา นี่ก็ซินฟูเหมือนกัน อ่ะ มีสามัญที่หลายๆคนชอบก็คือบอนไฟด้วย อ่ะ อันนี้เป็นการ์ดของซินฟูเหมือนกันนะ อ่ะ อันนี้ก็ซินฟู การ์ดเวทมนต์แม่หมด อ่ะ มากับพัดเก่านะ ใบนี้พัดเก่า แล้วก็เป็นซินฟูอีกแล้ว อ่ะ อันนี้ก็ซินฟู นี่ก็ซินฟูนะ อันนี้ก็ซินฟู อ่ะ เวทก็หมดแค่นี้ ต่อไปก็จะเป็นโซนกับดัก ก็ซินฟูเหมือนกัน อ่ะ แล้วก็ให้มาเป็นกับดักสามัญอย่าง Infinite Impermanence มานะ อ่ะ อันนี้ก็ซินฟูเหมือนกัน แล้วก็ซินฟูอีกแล้ว แล้วก็ซินฟูอีกแล้ว โอ <laughs> เค เด็ก เด็ก Snake Eye ก็การ์ดของเด็กมันก็จะเยอะหน่อย แล้วก็กับสามัญก็หนักเหมือนกันครับ